ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เดี๋ยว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 บอย มามาจะมาที่วันนี้ เราจะไปเบิร์ดครับที่บอกเอาไปที่นั่งก็ไม่เดียไอ้คนที่ไปที่
เสียบอยก็ขอเป็นส่วนร่วมในการถ่ายภาพให้เสียบอย
จะเห็นเบิร์ดบอก
นั่นแหละ
เห็นเบิร์ดบอกเห็นเบิร์ด อ่าโอเคครับผมครับครับ
โอ้ยลุงอะไร ย่าบอลพา
เสร็จแล้ว
เหงื่อออกมากมากเสียเหงื่อมากเสียพลังมาก
ของทั้งชุดนะคะเครื่องประดับนะคะครบเซตเลย
เรือเนาะ
เป็นที่ที่สวย
เอฟไปให้ผู้เอฟเอฟ
สวัสดีที่เธอด้วยครับคนที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ก่อน ชุดนี่แหละ มาเป็นชุด
เดี๋ยวเราไปดู
ตีไม่รูปไหมแข่งกันอ่ะน่ะ ให้ตีนะ เอากับว่าที่เนาะ
ถ้าเป็นไป
ได้เด้อแล้วแต่ เอฟ ซี แล้วแต่ไอ้สปอนเซอร์จะขอขอได้เท่าไหร่ก็ได้
ร้อยก็ได้นะครับเนาะ
ร้อยก็ได้
ร้อยสองร้อยได้เลย
ได้เลยถ้า
ครับผม
แม่แดงจัดได้
ขอนะ จ้า
ครับผม อ่า
สิ่งของนี้มันมันเราเต็มใจอยู่แล้วแม่แดงเต็มใจ
ครับผม ครับผม
ครับผม
เต็มใจที่จะทำ
อ่า
เพราะว่าเขามาอยู่จุดนี้แล้วไง
ครับผม
มันก็ต้องเดินทางไปเรื่อยๆ
วันนี้ก็เห็นความพร้อมเพรียงความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ความตั้งใจของนางรำชาวบ้านจำปาดงเนาะ เอาถ้าเกิดจะติดต่อเนี่ยรำขอพรรำแก้บนต่างๆให้นางรำบ้านจำปาดงเนี่ยติดต่อเบอร์อะไรครับแม่แดงครับ
แปดสอง
แปดสอง
นางรำสาวภูไทยจำปาดงแอน
หกหกแปดเจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
จำปาดงเหนือคุณภาวนี
แม่แดง ศูนย์แปดสองหกหกแปดเจ็ดสาม
ชิโมโตะ ทางสปอนเซอร์ขอบใจหลายเด้อนะคะ
ได้
คุณ
ได้
ภาวนี
จ้า
ครับ